สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official อยู่กับบรรยากาศอ่าช่วงซ้อมนะพี่น้องเนาะตอนนี้กะกำลังขึ้นซ้อมแล้วก็เบิ่งฉากแต่ละคนก็ฝึกซ้อมนะคะ ขึ้นฉาก อืม เดี๋ยวสิพาไปทักทาย นักแสดงแต่ละคนแต่ละคนนะคะ อืม ตอนนี้ พ่อสุขุมก็กำลังชี้แจงเรื่องล่ำแต่ละบทแต่ละบท อืม น้องเอ็นอรดีก็มาแล้ว พระเอกโบวัชระก็มาแล้ว ผู้พลำบทรจนากับ พระสัง ผู้ใดนี่ก็แต่งตัวตาหักทะนอ สวัสดีน้องปันปันจ้า น้องปันปันลูกสาวแม่นางตองอู
อยากนอน
อยากนอน เมื่อคืนนี้นอนจักโมง
กลับไปประมาณนั้น ประมาณเพิ่นเพิ่นสั่งเลิกห้าทุ่มเนาะ กว่าสิกลับได้ก็ประมาณเที่ยงคืน
อืม
แต่เลิกห้าทุ่มกว่ากว่ากลับเที่ยงคืนก็ไปฮอดบ้านก็ประมาณเกือบตีหนึ่ง
อืม
กว่าสิได้นอนอาบน้ำนั่นนี่ประมาณตีสอง
อืม
ตื่นแต่เช้าอีกบัดนี้
ตื่นจักโมง
พ่อมาทาสีข้างเรือน
<laughs>
ของปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม
คิวซีตื่นซ้ำ
บ่แม่นคิว
เออ
โสกันอยู่ข้างเรือนแหม ลูกค้ามาซื้อของ
อ๋อ เออ
สรุปได้ลุกอาบน้ำซ้ำแต่เช้า
อ่าโอเค เป็นแรงเชียร์แรงใจ
ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะแม่
เออโอเคเนาะ พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่ง
มากๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ปันเด้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแม่ตุกตองอูพร้อมฝากช่องปันปันลำเพลิน
จ้า
Official นำเด้อค่ะ
จ้า
ตอนนี้กำลังมาแรงนะ ช่องตองอูลำเพลิน Official น่ะค่ะ
<laughs> จ้า เป็นแรงเชียร์แรงใจให้จ้าลูก ตอนนี้ก็ หวัดดีผู้ตาหักตออเตเอหวัดดีค่ะ กำกำลังเบิ่งช่วงอันนี้ รับบทหนักเนาะพี่น้องเนาะพระเอกแต่ละบทแต่ละบท อันนี้คือตัวเด่น เงาะป่าขามเงาะป่า จ้าแป๊บหนึ่ง สวัสดีน้องเอพลอยมณีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีช่อง
แม่นางตองตองอูลำเพลิน Official มาแล้วคนสวยของแม่นางตองอ
ลำเพลิน Official มาแล้วค่ะ มาซ้อมู
มาซ้อม รับบทเป็นธิดาทั้งเจ็ดเป็นยังไงบ้าง
รับรับบทเป็นธิดาทั้งเจ็ดค่ะ คือปวีณสุดา
จ้า อ่า
ค่ะ เป็นน้องสาวคนที่สี่ในเรื่องค่ะ
จ้า
อย่าลืมติดตามเด้อวันที่ยี่สิบห้าก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันค่ะบ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าเวทีหรือว่าทางไอ้ ทางออนไลน์ค่ะ
จ้า
ช่วงนี้ก็ได้ออกงานแล้วนะคะ ตื่นเต้นค่ะพี่น้องแล้วก็ดีใจที่ได้ออก
จ้า <laughs> ดีใจที่ได้รับบท
แม่นดีใจ อ่า ดีใจที่ได้รับบท
อ่า
อ่า นี่ล่ะในเรื่อง
ธิดาทั้งเจ็ด
ปวีณสุดา
เออ
บ่ย้านดอก
<laughs>
ผีไป แม่น
สวัสดีแม่ตีมคนสวยตะโอตะเอ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวกินน้ำไปคุณแม่
กินแล้วลูก
จ้า
กินแล้ว อันผัดกะเพรา
เออ
กะเพรา
จ้า
กินอยู่ในห้อง
ดียี่ดอกแม่ติมแล้วกินง่าย
กินง่ายๆกินได้แค่อิ่ม
อืม
ยามมันมีโอกาสก็ค่อยหากินใหม่เฮาในในตอนขณะเฮาหิวนี่อิหยังก็ต้องกินไว้ก่อนพี่น้อง
จ้า
อย่าปล่อยให้เจ้าของหิวเดี๋ยวมันสิเป็นโรคกระเพาะ
จ้า
ต้องกินข้าวให้มันตรงเวลาคันหิวก็คือสิกินเลย
จ้า
กินกับหยังก็ต้องกินก่อนสิเป็นมาม่าเป็นหยังไม่ไม่กินกินง่ายๆเนาะ
เสด็จพี่ไปใส่เสด็จพี่
มันกินกินง่ายๆฮะเสด็จพี่เสด็จ
เสด็จพี่
เสด็จพี่เพคะ
เสด็จพี่เพคะเชิญเข้ากล้องนะเพคะ
ต้องอ่าสนใจพระมอมฉันนะเพคะ
<laughs> สวัสดีคุณพ่ออาทิตย์ค่ะ
เพคะ
ปีนี้เพิ่นได้รับบทคู่กันเด้อพี่น้อง
รับบทคู่กัน เออสิมีคำเหมือนตรงตัวอยู่เลย
เออ
เออ
โตยกับโตยโอ้ย
อิหยังก็
<laughs> น้องโตยโตยให้ฟังดู
มนท่ายองขอบรรทาพระองค์บาท
เออ
บารมีเกียรติเก่าเทียมเท่ามีพระองค์หม่อมฉันมนท่าขอถวายบังคมไหมคะ
อืม เออตรงโตยขึ้นมานี่เออเข้าท่าเนาะ
มนท่ายองขอวันท่าพระองค์บาท บารมีเกียรติเก่าเทียมเท่ากับหม่อมหัวหม่อมฉันมนท่าขอถวายบังคมไหมคะเสด็จพีคือว่า
เออ เออตรงตรงโตยขึ้นนะพอวันนี้ตรงโตยขึ้นดู
บ่แม่นตรงตัวคือมันต้องความสุขมันมีแก่เจ้า
เออ
เออ
บ่แม่นว่าแบบโปโลกไปเลขขึ้นไปถวายบังคมค่ะเสด็จพี่
เออ เออ <laughs>
มันตรงนี้คำตรงตัวพี่น้อง
เออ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 ถูกถูกแม่ถูกถูกอืม
ปิวเงาะโอ้อันปิวปิวภาษา
อืม
ปิวภาษา
พระสั่งต้องมีกระบองมันบ่ <laughs> อุ้ย <laughs> หิมา
กระบองเอี่ยมได้พร้อม
เพิ่นไปกินไปกินอีหยังมา <laughs> คืออิ่ม
บ่ค่อย บ่ทันได้กินหยัง หิวหิว
หิวบ่กินหยังอีหล่าสิเลี้ยงกินผลไม้บ่
อย่าว่า อย่าว่าหลักฐานมีคนโทรกินข้าวกับปิ้งไก่โอน
กินหยังกินหยัง
บ่ได้กิน
กินข้าวกับไก่ทอด
กินอีหยังบ่
บ่ได้กิน อยากกินผลไม้อยู่
เอาบ่เดี๋ยวสิไปซื้อมาให้เอาบ่
สิเป็นคนโชคดีแท้
เอาอีหลีเอาหยังอยากกินหยังบักม่วงสับปะรดมันมีมันมีร้านน่ะมีบักม่วงสับปะรดมันแก้ว
เออบักม่วง บักม่วงก็ได้ จั่งสิสดชื่น
แตงโม เอาบักม่วงเนาะโอเค
เอ้ต้องว่าบ่ทันได้เว้าอยู่
เป็นจั่งใดก็รับบทหนักบ่
แบบว่าเฮาว่า
แต่ว่าบ่เกินความสามารถเพราะว่าเบิ่งแล้ว
ถามว่าหนักหนักเดะ เล่นอีหลีอะใช้พลังเยอะมาก
ก็เป็นตัวขายไงเมื่อวานนี่
ใช้พลังเยอะ
เมื่อวานนี่เห็นแล้วกางเกงขาวๆเปื้อนเบิดจริงเอาแม่
เสด็จพี่
จะว่าตั้งแต่มุมผุ่นจะว่าฮอดมุมพี่บัดนี้น้องแอนอรดีคนสวยอืม
ไม่ว่าสัง
ใช้พลังเยอะแต่ก็
อืมอืม
ที่ว่าแบบว่ามี
แม่นแม่นจ้ะแม่น
โอ้โหเลยก่อนเนาะ
<laughs>
มาก
พลิกบทบาทกับของบ่อ้าย
บอ
ก็ไม่นะ เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วมอมอมอ
พีค พีคอยู่พีคอยู่
ค่อยว่าค่อยเป็นมันค่อยเบิ่งเบิ่งทรงมันเป็นอักลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนมัก
แต่มันมันเพิ่ม
เออ มันเพิ่
มันเพิ่มเติมก็ข้างล่างอยู่ดีข้างล่างเข้ากับตลกโปกฮาอยู่แต่ว่าพอพอเล่นจริงมันก็อีกอีก character หนึ่งอยู่ดี
ฮะ ใช่ เออ เออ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 
character หนึ่งอยู่ แค่ทำให้ดีที่สุด
ก็ถือก็ถือก็ถือว่าดีและทำดีที่สุดนะออกมาแต่ละฉากแต่ละฉากได้เบิ่งอยู่เนาะก็เบิ่งซ้อมเสมอเสมอ
แมนรอติดตาม
เอฟ ซีแฟนคลับแล้วเพิ่นก็ติดตามอยู่ ติดตามเบิ่งว่าพระอ่าพระสังจะอีกรูปแบบหนึ่งเงาะป่าจะอีกรูปแบบหนึ่งมันจะก็คนละ อรรถรสกันเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งซ้อมแล้วคือม่วนอ่ะ แบบ มันกลมกลืนน่ะ เงาะป่าคือเต็มที่กับในเรื่องมาก นะคะ
สวัสดีค่ะ ชุดนี้สวยไหม
ปา สอุ้ยสวยสวย นึกว่าใครนอนเฮ็ดปุยลุยอยู่น้องสู่สายใย
ค่ะสวัสดี
นอนก็ได้ นอนก็ได้ใส่แมสเนาะเฮาเนาะ
ใส่แมสค่ะ
<laughs>
เราต้องป้องกันตัวเองนะคะ เพราะว่าโควิดมันยังไม่หมด
แม่นแม่น จ้ะ
ถ้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็เราต้องใส่เราต้องใส่แมส
ใส่เสื้อ ฮะ เออ
ใส่เสื้อน่ารักใช่ไหม
ใส่เสื้อน่ารักกำลังจะทวงอยู่
อันนี้เสื้อร้านน้องเปา
อืม
น้องเปาขายเสื้อกันหนาวก็ได้ได้นำเพิ่นทั้งหมด
โอ้ยก็ก็ย้อน
เกือบสิบโตมื้อน่ะ
ก็ย้อนอั่งเปาหั่นล่ะค่อยเมื่อคืนนี่หนาวคันบ่ได้เสื้ออั่งเปาตายแท้แน่นอนเลยเทิงหมอกก็ลง
แม่นแม่นค่ะแม่น
แล้วบัดนี้อากาศเย็นเชือกมากดึกๆจ้านี่น้องสู่สายใย
แม่นค่ะ นอนเบิ่งเพิ่นซ้อมหมอลำ จักหน่อยเราก็สิไปซ้อมคือเพิ่นน่ะ
ได้ได้ฟีลอรรถรสหน้าร้านนอนเบิ่งหมอลำเนาะเออ
แม่น มีแต่เขาเจ้าเบิ่งเราบัดนี้เราเบิ่งเจ้าของเบิ่งกันเองเลย
<laughs>
เกมไม่ใส่นะ
ค่ะ
เอามาแล้วเว้าถึงมาแล้วน้องอังเปา ได้อะไรมาฝากสวัสดีครับ
ไอ้เข็มเพิ่นฝากซื้อ
อันนั้นเพิ่นซ้อมอยู่ เอ้า
อ๋อสากเตยตัวนั้น
ได้แล้ว พ่อพญากรรชัยมาแล้วสวัสดีค่ะ
อ่าสากเรียกครูเรียกนั่นเนาะ แม่น สากเจ็บเออบ่ได้เกี่ยวกับฉัน
น้องอูสวัสดีครับสู้ๆเด้อสุผู้สุคน
บ่ได้เกี่ยวกับ บ่ได้ เขาบ่ได้ขึ้นเลย มันมีควรเตยกับบ่ขึ้นเนาะ
น้องจีน สวัสดีค่ะ
ไม่มีมีมาแข่งก็เต้ยลงอยู่แต่ว่าไม่ไม่
น้องจีนวลีสลา ลูกสาวเมื่อคืนนี้นางเบิ่งน้องจีนเต้นผิวหลายพี่น้อง
เพราะมันหมด
แม่นบ่
แม่น
มีคน
เพราะมันหมดแล้ว
มาเว้าให้ฟังหลายแล้ว
อืม นึกว่าจะเราจะเป็นในรูปแบบหมอลำเนาะก็นึกว่าอันนี้ไม่เห็นน้องกินแล้วเต้นผิวค่ะ
ก็
อืม
ได้เบิดค่ะ
อืม
ให้เต้นก็เต้นได้ ให้ร้องก็ร้องได้ แต่ว่าหนีคีย์เรื่อย
<laughs> เอาสู้ๆบ่มีผู้ใดบ่หนีขี้ดอก <laughs>
ค่ะ จั่งใดก็
มาเป็น
ฝากพี่น้องนะคะฝาก
ขึ้นแล้วเอามือขึ้นมือแรกมือหลังบ่ขึ้นก็สิว่าเขาได้บัดนี้ว่า
เอฟซีช่องแม่ตองอูนะคะก็
จ้า
ฮอดฉากมึงแล้วมึงบ่ขึ้นจังซี่แหม
เข้าไปกดติดตามให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official นำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
จ้าอ่ะสู้ๆ อ่ะอันนี้ใครนี่
สวัสดีค่ะ
น้องแคนดี้ เป็นยังไงบ้าง
สบายดีอยู่ดีมีแรงค่ะ
สบายดีอยู่ดีมีแฮงช่วงนี้กะซ้อมเนาะล่ะเนาะ
ติวแม่นแม่ติวซ้อมเพลงทวนเพลงอยู่
อืม เอออ่ะโอเคโอเคโอเคกระเป๋าสวยจังเลย
เอา
ซื้อกระเป๋ามาใหม่เหรอ
ซื้อมาใหม่ ซื้อ เค เอฟ ซี ก็เลยได้กระเป๋ามาใหม่
อ๋อ
แต่ว่าซื้อกระเป๋าแถมเงิน
อู้ย
กล่องสุ่มกระเป๋า
กล่องสุ่มกระเป๋ามีมีกล่องสุ่มติดพ่วงเนี่ยเด้อ
<laughs>
<laughs> น้องอังเปา
ของพระเอกเพิ่น
โอ้ยเมื่อคืนนี่
เพิ่นฝากมาเฮ็ดอะไรของพระเอกวัด
คิดพ่อน้อง คิดพ่อน้องอังเปาเลยเมื่อคืนนี่หนาวแฮงหมอกลงเป็นรถแม่นเปียกเป็นน้ำขึ้นล่างรถนี่แม่
เอาก็เลยว่าเปียกก็เลยกินฮอดข่อย
คิดฮอดใส่เสื้อกันหนาวเด้เพราะว่าปูมันอุ่น
อ๋อมันอุ่นก็เลยสิกินฮอดกันเฮ้ยกระเป๋าสวยนะเนี่ย
อุ่น อืมฮะจะใส่แง่ใส่กระสัน <laughs> สิไปสิไปสิไปให้แง่อันนี้เพิ่นก็สิแง่อยู่บ่ <laughs>
ไอการข่อยไปแลกเงินมาขอถามหาเจ้าว่าอั่นพยาการใช้บ่มาแลกสิพะนั้น
ฮะ เตอ
วันนี้มิดซีรี
<laughs>
แม่อยู่ไสก่อนแลกอยู่ธนาคาร
บ่มีดอกเพิ่นรอกล่องซุ่มอยู่
ไม่ไม่ทั้งซองแบงค์ใหม่ไง
เพิ่นว่าแต่มีซื่อๆดอก แต่ว่าสุดท้ายเพิ่นก็มีคือเก่า
แบงค์ใหม่ว่า
อืม
ตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะพอดีมันมันมีเขาก็เลยโทรมาบอกว่า
ป้าเป็นจุเป็นจุพี่น้องพุ่นจุนึงก็อยู่กลางทุ่งนาพุ่น
เราเข้าใจว่า
ชอมเป็นสากเป็นสากฉากไผฉากมันเนาะอันนั้นไอ้กันใช้เนาะกำลังสคริปต์
ฉากข่อยล่ายังบ่ทันอัน
ฮะ
แต่ว่าบ่ยาก
เจ้ามันเยี่ยมยอดอยู่แล้ว number one อยู่แล้ว
รวบ ปลึบก็เดียวครับรวบปลึบผู้ใดอันผู้ใดซ่าข้อยก็ไปพักผ่อนเดี๋ยวนะ
<laughs> แต่ แต่ <laughs> แต่ว่า
เตยอย่างเดียว
แต่อันนั้นแต่ว่าฉากอันแบบอ่าแบบอันนี้เขาก็อันนั้นคอยคอยย่ำคอยคิดเนาะ
เล่นไปมันสิเข้าไปนี่
เล่นไปเรื่อยๆมันก็สิคอยอันนี้อืมรู้จักคล่องไป
รู้จักคอง จริงๆแล้วเราบ่ต้องเว้าตามคองดอกเว้าตาม
อืมตามอรรถรสของเรานี่แหละใช่ไหมอรรถรสของหัวเรื่อง
เนื้อเรื่องของมัน เมื่อคืนนี่ฝันบ่ดีฝันว่าเทวดามาหาอยู่ห้อง
อืมอืมบ่เกินดอกเจ้ามันอันนี้อยู่แล้ว
อาศัย
<laughs> ระดับกรรชัย
อาศัยเสียงหัวเอา
เออ <laughs> อ่ะให้น้องเว้าเนาะหัวม่วนเอา
มื้อนั้นมื้อนั้นแลกเงินมาไว้สี่หมื่นอันฝากเขาแลกเนาะ
เออ
วางเงินไว้ที่ไว้โต๊ะย่างหนีอันไปฮอดห้องให้ตัวบ่วิดอันนักเรียนกลับมาเฝ้าว่าซั่น
เออ
ลืมแหมมันเงินเจ้าของนี่เงินเขานี่ล่ะซวยแล้วเสีย
อืมไปลงวางมั่วซั่วติ
นี่เดี๋ยววางไว้จั่งซี้ล่ะแล้วก็ไปเด้ เนี่ย แต่คือบ่มีขี้มูกมาใส่แม่เนาะ
อ่ะ พี่น้อง กับพบพ้อกันหลายผู้หลายคนแล้วล่ะก็สัมภาษณ์ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำได้เบิ่งได้ชม เออ ที่ อ่า โดมของเราในเวลาซ้อมของเราแต่ละบุคคลแต่ละฉากละฉากเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานนักแสดงสุผู้สุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ